자동차,
รถยนต์
버스,
รถบัส
택시,
แท็กซี่
지하철,
รถไฟใต้ดิน
기차,
รถไฟ
비행기,
เครื่องบิน
배,
เรือ
자전거,
จักรยาน
오토바이,
รถมอเตอร์ไซค์
트럭,
รถบรรทุก
경찰차,
รถตำรวจ
소방차,
รถดับเพลิง
구급차,
รถพยาบาล
유람선,
เรือสำราญ
지프,
รถจี๊ป
버스 정류장,
ป้ายรถเมล์
주차장,
ลานจอดรถ
자가용.
รถส่วนตัว